ฝึกตนดีแล้วค่อยฝึกคนอื่นไม่ใช่หรือ ใครจะ ไปแบกอะไรก็ไปแบกเอาเถอะ นะแต่เราเนี่ยจะแบกเอาศีลเอาธรรมเข้าสู่จิตสู่ใจให้ได้มากที่สุดส่วนสิ่งอื่นอย่างอื่นใครจะเอาไปเถอะขนขวายเอาไป แต่ธรรมะศีลธรรมต้องกลับมาไม่มากก็น้อย ให้เข้าถึงจิตถึงใจของ พวกเราให้ได้เนาะ โดยการนำเอาพระธรรมนี้มาลงมือปฏิบัตินะ ให้เข้าถึงให้รู้แจ้งในทุกข์และแจ้งในเหตุของทุกข์นี้ ไม่ว่าจะเป็นยุคจรวดยุคยานอวกาศอะไรธรรมะก็ยังเป็นธรรมะที่ลึกซึ้ง อัศจรรย์อยู่อย่างนั้น จะอยู่สถานะไหนก็ไม่สำคัญเนาะเราจะต่อสู้กับใจตัวเองนะใจตัวเองแท้ๆนะเราฝึกไม่ได้เนาะหัดมันไม่ได้มันก็โง่เต็มทนแล้วเนาะ อันนี้พูดให้ฟังด่าตัวเองเนาะ ใจตัวเองแท้ๆยังควบคุมไม่ได้ <laughs> จริงไหม ต้องเข้าใจว่าใจดวงเดียวเที่ยวรักเที่ยวโกรธเนาะ ส่วนมากจะไปเมตตาแต่คนอื่นอยากไปบอกให้คนอื่นเป็นคนดีเป็นพระดีแต่ตัวเองกลับไม่มาบวชอย่างเงี้ยมันก็ไม่ถูกนะ จริงไหม ทำไมล่ะเราต้องเป็นพระที่ดีเป็นชีที่ดีเป็นพุทธบริษัทที่ดี เรานี่แหละใครจะเป็นยังไงไม่สนเราจะเป็นพระที่ดีเป็นลูกที่ดีนะ เป็นลูกที่ ไม่ทำให้พ่อแม่ผิดหวัง คือจะนำธรรมนั้นๆมาลงมือทำ เห็นไหมทำความเพียรพัฒนาภาวนานี่ให้ถึงที่สุดได้ไม่ได้เป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่ ลูกคนนี้ นะ จะทำให้ถึงที่สุดด้วยความดีงามนี่เป็นอย่างนี้มันต้องเป็นอย่างนี้นะ เราจะต้องเด็ดเดี่ยวนะ คนที่แพ้ก็คือแพ้ใจตัวเองนี่แหละไม่ได้แพ้สิ่งอื่นหรอกเนาะ